Hello everybody นะคะวันนี้มาเจอคุณครูเมย์อีกแล้ว คุณครูเมย์จะมาสอนเรื่องอะไรกันนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราไปติดตามไปชมกันเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นที่จะไปเรียนกันนักเรียนต้องมีอุปกรณ์การเรียนพร้อมนะคะ สมุดดินสอยางลบ ไม้บรรทัดนะคะ ต้องพร้อม โอเค Are you ready? Ready? Yeah, you say yeah. You say ready. Okay, let's go.
โอเคค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะ เตรียมเครื่องมืออุปกรณ์การเรียนให้พร้อม ไม่ว่าจะเป็น notebook, eraser, pencil นะคะ อุปกรณ์การเรียนต่างๆ เตรียมพร้อมนะคะ มาเข้าสู่บทเรียนกันนะคะ วันนี้เราเรียนเรื่อง Seven Days นะคะ เรื่องวันทั้ง 7 วันทั้ง 7 ใครรู้บ้างว่ามีอะไรบ้าง วันทั้ง 7 นะคะ Seven day in a week หนึ่งอาทิตย์มี 7 วัน หรือ 7 วันมี 1 อาทิตย์นะคะ เราพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า Seven day in a week ลองพูดตามคุณครูใหม่นะคะ Seven day in a week โอเคค่ะ จ้านักเรียนนะคะ นี้มาดูกันนะคะ seven days นะคะ เริ่มตั้งแต่วันอะไร seven days เริ่มมาตั้งแต่วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์เราพูดว่ายังไงนะคะ พูดว่า Sundays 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 แปลว่าวันอาทิตย์นะคะ นักเรียนลองสะกดให้คุณครูหน่อยสิคะ one two three S U N D
A
Y
Y.
Sundays Sundays วันอาทิตย์นะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นวันจันทร์ วันจันทร์ พูดว่า Monday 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 ไหนลอง spell ให้คุณครูหน่อยสิคะ M O N D A Y Monday Monday วันจันทร์ เยี่ยมค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นวันอังคาร วันอังคารพูดว่า Tuesday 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 โอเคค่ะ ทีนี้เรามา spell พร้อมกันนะคะ Are you ready? Ready นะคะ โอเค one two three T U E S D A Y. Again, please. T U E S D A Y. Tuesday วันอังคารค่ะ ต่อไปก็จะตามมาด้วยวันพุธนะคะ วันพุธเราอ่านว่า Wednesday Wednesday ทีนี้เรามา spell นะคะสะกดก็คือ W E D N E S D A Y. Again, please. W E D N E S D A Y. Wednesday Wednesday วันพุธนะคะ ต่อไปก็จะตามมาด้วยวันพฤหัสบดีนะคะพฤหัสบดีพูดว่าไง พูดว่า Thursday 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 spell ค่ะ T H U R S D A Y. Again, T H U R S D A Y. Thursday วันพฤหัสจ้า ตามมาติดๆก็คือวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ วันศุกร์อ่านว่า Friday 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 โอเค spell ค่ะ มาสะกดพร้อมคุณครูกันเลย F R I D A Y F R I D A Y. Friday วันศุกร์ครับ สุดท้าย the last นะคะ สุดท้ายท้ายสุดนะคะ ก็คือวันเสาร์ วันเสาร์เราพูดว่า Saturday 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 โอเค มา spell พร้อมๆกันนะคะ S A T U R D A Y S A T U R D A Y Saturday Saturday แปลว่าวันเสาร์นะคะทีนี้นะคะ คุณครูจะมาทบทวนให้นะคะ เริ่มตั้งแต่ Sundays Mondays Tuesday Wednesday Thursday Friday and Saturday โอเค
เรามาต่อกันด้วยนะคะ activity activity ก็คือแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดทำอย่างไร activity นะคะคำสั่ง the missing letters นะคะ ให้เติมคำศัพท์ลงในช่องว่างให้ถูกต้อง เราเริ่มตั้งแต่ Sundays นะคะ จนถึง Saturday ให้นักเรียนทำลงในโน้ตบุ๊ก ลงในสมุดนะคะทำให้ถูกต้องให้เรียบร้อยสวยงาม โอเค เอาวันนี้เรียนจบแล้วนะคะ นักเรียน นักเรียนอย่าลืมไปฝึกฝน ไปฝึกอ่านด้วยนะคะ และก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย see you later เจอกันใหม่โอกาสหน้า Goodbye.